โอเคผมกราบสวัสดีชาวทุกท่านนะผม วันนี้ก็อยู่กับผมแกสเกมผมจะมาเล่นเกมรถครับผม เกมรถอะไรก็ไม่รู้ นะผมนะ มาดูกันเลยอ่ะเราเล่นกันเป็นยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe แล้วก็กด subscribe กดทุกอย่างอืม ดูเลยดูเลย นี่ครับผม ซิ่งครับผมเนี่ยตำรวจมันไล่อีกแล้วไหม ตำรวจมันชอบไล่อะผมก็งงนะ ว่าตำรวจมันไล่ทำไม ดูดิแบบ ตำรวจมันสุดแล้ว ตำรวจมันว่าเออเราไม่ยอมอะไรเงี้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ตำรวจไล่ไล่ไล่ดูดิ จังหวะนี้นะเราปะทะตำรวจ รถแรงมากเลย ไหมสี่ร้อยละ ชน เข็มไมรุด เหลือร้อยกว่าไปซิ่งต่อ นี่ผมจุ่มมิดไปเลย อย่าไปกลัวตำรวจอย่าไปกลัวผม ไปเลยจัดเลยจัดเลยนี่ผม กด กดอย่างเดียวไม่ต้องไปสนนะผมกดเลยผมกดกดนะผม ดูดิเกียร์ห้าแล้วผม ดูดิเกือบสี่ร้อยละสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย อ่าสี่ร้อยเรียบร้อยแล้วผมเบรกแล้วผมเจอตำรวจ ตำรวจก็ไล่ผมแต่ตำรวจไม่ทันอยู่แล้ว ระดับสี่ร้อยตำรวจไม่ทันหรอกตำรวจวิ่งแค่ สองร้อยได้มั้ง ตำรวจไล่ตามไม่ทันอยู่แล้ว ตำรวจบิดเหยียบทีเดียวล้อก็หมุนละผมก็ดูดิ ครับสบายชิวๆยังไปสนใคร ไม่ต้องไปสนเลย ตำรวจไล่ก็ไม่ทัน ก็ดูเอา ถ้าใครอยากแต่งนะครับก็เป็นเหมือนผมนะต้องแต่งแล้วก็อืมดูเอาอ่ะ ไม่มีใครไล่ทันอยู่แล้ว ปิดในตัดก็ได้ แบบวิ่งแบบ วิ่งเข้าป่า <laughs> แบบทำวิบากได้เลย <laughs> ล้อเล่นเว้ยรถจะขูดเอาถ้าวิ่งในป่า ดูดิ ใส่เกียร์ไม่ค่อยเข้า เนี่ย ต่อเลยต่อเลย จังหวะนี้เราวิ่งเอา วิ่งต่อไปเอา อย่าไปกลัวเหมือนแบบเรา ขับรถวันว่างๆชิวๆอะไรแบบนั้นนะ ดูดิ เอ้ย สี่ร้อยกว่าแล้ว ดูดิเข็มไหมแบบ มันตันอะแล้วมันทะลุมาเป็นแบบ หมุนจากแบบหมุนแบบ หมุนแบบเต็มแล้วมันกลับมาที่หกสิบ หมุนกลับมาหกสิบ ดูเข็มไมผมแรงเกิน แบบหมุนแบบหมุนแบบ หมุนทั่วเลยอะหมุนมาถึงหกสิบ จากสองร้อยกว่ามาหกสิบเพราะมันหมุนแบบหมุนรอบเลย ไม่มันตันไงเลยมันหมุนรอบ เวียนเหมือนเดิมต่อ ดูสิสองสี่ร้อยกว่าเลยนะสี่ร้อยยี่สิบห้า พอมันขึ้นสี่ร้อยกว่ามัน จะเริ่ม เข็มมันจะเริ่มขึ้นช้าลง แต่ถ้าออกเกียร์หนึ่ง แบบปุ๊บเลยแบบ เข็มไปที่เลขสิบแบบปุ๊บ มันขึ้นเร็วนะผมนะ แต่ปรากฏรถไปไกลๆแล้วเนี่ยเข็มมันจะขึ้นช้านะร้อยสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดในตอนนี้แบบมันแบบ มันแปลกอะนะ แบบมัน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 ช้านะแบบมันแบบ มันเดิน เดินเหมือนเต่าเลยดิ นี่จะพ้นแบบเป็น หกสิบแล้วนะคือหกสิบ จะพ้นหกสิบแล้ว เนี่ย นี่ ตำรวจไล่ไม่ทันอยู่แล้ว โอเคพอแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ช่องเกสเกมอยู่แล้ว บ๊ายบาย